สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมมาส่งงานโมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งตัว cross นะครับผมเป็น DV 333K นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมเป็น cross 3ทางนะ ส่งมาให้ทางผม modify ให้นะครับผมก็ตอนนี้ได้จัด modify จัดเรียงความถี่อะไรให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว test กันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจัดส่งนะ เดี๋ยว test กันชุดแหลมก่อนนะครับ ความถี่แหลมเนี่ยลูกค้าปรับได้ละเอียดเลยนะครับนะอยากได้เสียงกลางติดแหลมหรือว่าปลายแหลมอะไรอย่างเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันนะครับ แสบหูมาก นะครับ เนี่ยปลายแหลมซิบๆนะครับ หรือว่าชอบแหลมแบบไหนลูกค้าใช้แหลมจานแหลมโดมแหลม tweeter แบบไหนนะครับ สามารถปรับหาได้เลยนะครับ ติดกลางแหลม นะครับ ปรับหาได้เลยนะครับ อยากได้แหลมแบบไหนนะครับ ส่วนโทนเสียงกลางนะครับ จะเอากลางติดแหลมหรือกลางติด mid low นะครับ อันนี้กลางติดแหลมนะ ครับ นะครับชุด low นะครับ หน้าลำโพงผมแตก เสียงเลยแปลกๆหน่อยนะครับ โอเค ก็ test เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปนะครับผมรบกวนดูชุดไฟนิดนึงนะ พอดีส่งไว้ผมโม ดูเหมือนว่าลูกค้าจะต่อสายผิดมานะครับปริ้นขาดข้างในนะเดี๋ยวผมต่ออะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมก็โมแถมซ่อมให้เลยนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวจากลาเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่จะส่ง preamp หรือว่า cross เข้ามา modify นะครับผมทางร้าน JKT ยินดีนะครับ เบอร์โทรติดต่อที่ 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ